สินค้าโอทอปกว่า 300 บูธในงานอลังการโอทอปภูมิภาค เทศกาลภูมิปัญญาทั่วฟ้าเมืองไทยจังหวัดพิษณุโลก บริเวณลานจอดรถด้านหน้าห้างบิ๊กซีพิษณุโลก ได้จัดขึ้นภายใต้รูปแบบการจัดงานสำราญระเริงใจเพลิดเพลินฤทัยในแดนสองแควนะคะ โดยนายประภาสบุญยินดีอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าการจัดงานโอทอปภูมิภาคในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 7 แล้วค่ะ ซึ่งก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 มิถุนายนถึง 5 กรกฎาคมนี้โดยตั้งเป้าเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 40 ล้านบาท ทั้งนี้คุณภาพของสินค้าโอทอปนั้นมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่ายังต้องพัฒนาบรรจุภัณฑ์ รวมทั้งผู้ผลิตโอทอปยังต้องมีการกระตุ้นสินค้าในรูปแบบใหม่ๆ ซึ่งในปี 2558 ก็จะมีการเปิดประชาคมอาเซียน และจะมีการติดต่อสามารถส่งสินค้าได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญที่สินค้าโอทอปจะพัฒนาฝีมือไปได้ในอีกระดับหนึ่งค่ะ
เป็นที่ดึงดูดใจแล้วก็ คนไทยชอบ มาหามาเดินซื้อก็เพราะว่า ผู้ขายผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะคนที่เขาจะทำเองเขาจะมาขายด้วยตัวเองฉะนั้นราคาเนี่ยตกลงกันได้ครับอยากได้ราคาเท่าไหร่ถ้าชาวโอทอปเห็นว่าพอมีกำไรบ้างนิดหน่อยเขาก็ขายให้และนี่คือ เสน่ห์ของชาวโอทอปที่จะมาขาย ในทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ
นอกจากนี้นะคะอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนยังกล่าวถึงว่าในปีหน้านั้นจะมีการตั้งงบประมาณเพื่อช่วยเหลือและพัฒนาศักยภาพชาวโอทอปด้านเครื่องมือในการผลิตสินค้าต่างๆ รวมทั้งในอนาคตก็คาดว่าจะมีการจัดตลาดโอทอปตลอดทั้งปีค่ะ ซึ่งก็จะเป็นศูนย์กระจายสินค้า ทั้งนี้งานโอทอปภูมิภาคครั้งต่อไป ซึ่งถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายในปีนี้จะจัดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ 6 กรกฎาคมถึง 12 กรกฎาคมนี้ บริเวณด้านหน้าศาลากลางเก่าจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนโอทอปมิเดียนะคะก็จะจัดที่เมืองทองธานีในวันที่ 18 กรกฎาคมเป็นต้นไป ซึ่งก็คาดว่าจะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 800 ล้านบาทค่ะ